LINE Shopping X แซะแซบ LINE Shopping ช็อปให้แซ่บ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะอย่างคุณภูวนาถนี่คือก็จะวิ่ง8งานต่อวัน
อืม อืม แหมคุณดาด้าคะ
<laughs>
ถ้าผม8คุณก็9อ่ะผมว่านะเราก็พอๆกัน ผมกับดาด้านะทุกคนเจอกันทุกวันแต่เวลาเจอกันเรายังไง่จ๊ะ
ค่ะ ใช
Hi bye แล้วก็ไปเลยเพราะ
ไปแล้ว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือคุณธรรมนัสและอีกคนนึงคือคุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน2คนพ้นจากตำแหน่งทันทีตอนนี้ก็เกิดคำถามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นความจริงมันคืออะไรเพราะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ มีคนจริงๆอันเนี้ยพี่อ่านน่าจะลึกกว่าด้าในเรื่องของการเมืองเนาะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs>
วันนี้9เดือน9พระมหาไพวันโพสต์จ้าซึ่งพี่อ่านชอบนะ มีคนถามเรื่องวันที่9เดือน9มานะอาตมาก็ขอตอบให้สั้นๆว่าถ้าวันนี้มันไม่ได้มี25ชั่วโมงมันก็ไม่พิเศษอะไรหรอก
เออ ค่ะ ชอบเนี่ย4
<laughs>
โมงเย็นวันนี้ฉันต้องรวยฉันมั่นใจมากฉันต้องถูกฉันต้องได้24 ล้านสักพักเล่น Facebook แล้วก็ไถไปเจอเพจของป้าของไพวัน โยมเอาอะไรมามั่นอกมั่นใจ <laughs> ว่าวันนี้โยมจะถูกลอตเตอรี่ <laughs> เออนั่นก็กลายเป็นแบบปัจจุบันเนี่ยการซื้อแบบผ้าอนามัยหรือเกี่ยวข้องอะไรกับผู้หญิงเนี่ยก็ใส่ไม่ต้องห่ออะไรแล้วไม่ต้องซ่อนแล้วก็ใส่ในกระเป๋าถุงผ้าเราได้ปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีแบบ
ค่ะ อืม ผู้หญิงบางคนฝาก LINE MAN ไปซื้อด้วยนะคะ
เรื่องความคิดที่เปลี่ยนไป
ยุคนี้
อ๋อจริง
นี่ค่ะ กันขนาดนั้นแล้วสมัยรุ่นพี่บีมตอนสมัยเด็กๆนี่ต้องแบบว่าห่อใส่กระดาษที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลแล้วก็ต้อง
<laughs> แต่จริง พี่อัน ใช่ค่ะ อืม
แอบใส่นู่นใส่นี่กว่าจะมาได้ที่นั้นที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายเลยอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองเราเพิ่งได้รับรางวัลว่าสบู่ก้อนเนี้ยตัวเนี้ย เป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งชาติประจำปี
อืม
2021 ปีนี้ของไทยกว่าที่เราจะคิดออกมาได้ว่าสบู่ทำยังไงให้มันเปลี่ยน
ค่ะ
perception คนว่ามันไม่ใช่สบู่แบบถูตัวแล้วเป็นด่างมากๆ นี่คือสบู่ที่ใช้สำหรับน้องสาวและมีค่า pH หรือค่ากรดด่างเหมาะกับน้องสาวที่สุด ในตลาดโลกเนี่ยผลิตภัณฑ์น้องสาวเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ดูแลเรื่องของความสะอาดติดเชื้อ อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มเรียกว่าสวยงามแล้วกันประกอบไปด้วยเรื่องกระชับกระจ่างใส ในตลาดโลกเนี่ยมันจะแยก อย่างกลุ่มเนี่ยจะอยู่ขายร้านขายยาหรือต้องหาหมอไปโรงพยาบาล
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำไมพี่อ่านหน้าดูตกใจว่าคือน้องสาวกระจ่างใสมันก็มีความสำคัญพี่อ่าน
ค่ะ
ไม่คือแบบอ่ะโอเคเรื่องแบบโอเคเรื่องทำความสะอาดกับเรื่องกระชับผมเข้าใจแต่เรื่องกระจ่างใสผมแบบเฮ้ยฉันไม่เพ่งหรอก
อ๋อใช่ๆ พี่คุณอ่านไม่เพ่งไงแต่บางคนเพ่ง
กรมอนามัยแนะนำประชาชนงดทำ
อืม
oral sex ช่วงโควิด -19 ซึ่งพี่อาจพูดตรงๆนะ คือถ้าเขาแนะนำให้งดเรื่องช่วงโควิด -19 อาจจะแปลว่าต้องงดไปตลอดชีวิตแล้วก็ได้เพราะพี่อ่านว่าโควิดมันจะอยู่กับเราตลอดเลย อันนี้พูด
แล้วเนี้ยทำไงอ่ะมันก็ต้องมีทางแก้สิพี่อั๋น
จริงๆ
มันก็ต้องมีทางแก้สิ
ด้าใจเย็นด้าใจเย็นได้อย่าเพิ่งร้อนรน
ช่องคลอด ต้องกระชับเพราะว่าบางคนผ่านการมีลูกแล้วบางคนคลอดโดยธรรมชาติลักษณะเหล่าผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยความกระชับมันจะหายไป
อา อืม ตรงไหนของช่องคลอดคะ
แบบเนี้ยถูกไหมคะ
ตรงไหนของช่องคลอดคะ
ปากช่องคลอด
อา
ตรง ถูกไหมปากช่องคลอดตรงเนี้ยมันแบบ
อืม
<laughs> จะใช้คำว่ากระพือ
ถ้า
ก็คือ <laughs>
อันนั้นก็น่า
เข้าใจไหมว่ามัน
มันแปลว่าอะไรคะ
กลัวเกินไปเถอะ
กระพือ
มันแปลว่าอะไร
อันนี้ย่อมเยาลงสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นสบู่ใหญ่1ก้อนสบู่เล็ก1ก้อนสเปรย์1ก้อนแล้วก็ cleanser นะครับแต่เป็น ขนาดเล็กนะครับแบบพกพาแบบนี้ฮะเซตนี้จากปกติ 1,390 บาทเหลือแค่899 บาทเท่านั้นรีบๆเลยรวมถึง cash card 1,500 บาท 2,500 บาทและ 3,500 บาทลดได้เต็มๆลด200ลด500และลดได้อีก900รวมถึงรับบิล LINE Pay ต่างหากด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงเซตพิเศษอื่นๆลองเข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลยวันนี้จัดเต็มให้ทั้งรายการพิเศษเป็น
ค่ะ
Winona Day กับ LINE Shopping X แซะแซ่บคุณบีพร้อมไหม 30วิ
เดี๋ยวด้านนับให้
ได้ค่ะ
พร้อมนะคะ
ได้ค่ะ
3 2 1ไปค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะบีคงอายมากนะคะที่จะต้องมานั่งบอกให้คนอื่นรู้ว่าบีเคยมีปัญหาพวกนี้มาก่อนแต่วันนี้เนี่ยบีภูมิใจมากที่ pain point ที่ตัวเองเคยมีสามารถทำให้คุณภาพชีวิตผู้หญิงดีขึ้นทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันนี้ทั้งหมดไม่ต้องเชื่อค่ะพิสูจน์เองเลยค่ะ
โอ้โหเวลาเหลือด้วยอ่ะเลิศมาก
เวลาเหลือเวลาเหลือ
LINE Shopping X แซะแซ่บ LINE Shopping ช็อปให้แซ่บ